นี่คือสภาพโรงครัว ของวัดไทยสิริราชคฤห์ อยู่ในเมืองราชคฤห์ราชคฤห์อินเดีย สุเนี่ยราชคฤห์นี่ขออธิบายหน่อย รอฤเนี่ยอ่านว่าคฤไม่ใช่ฤเราไปอ่านออกเสียงว่าราชคฤห์ ถ้าคฤมันต้องเป็นคร่ำครึคอควายรอเรือสระอึอันนั้นคือคฤ อันนี้ต้องออกว่าคฤนะรอฤนี่อ่านว่าคือ ราชคฤห์ นะ อ่านว่ารัฐเหมือนรัฐสมัยเงี้ย ราชคฤห์ ตัวนี้อ่านว่าคฤ นะแต่ว่าคนไทยอ่านผิดทั้งประเทศย้ำอีกทีไทยอ่านผิดทั้งประเทศ <laughs> นะผิดทั้งประเทศเลยออกเป็นครึไปเลยครึรอรือตัวนี้อ่านว่าครึ นะ ก็เลยเอะแปลกใจเอ๊ะทำไมเขาเขียนว่ารอรืออ๋อแล้วห้องหีบการอ๋อ ราชคฤห์จำไว้นะ ไม่ได้ศัพท์ใหม่แล้วมาอินเดียเนี่ยได้ใหม่แล้ว ราชคฤห์อันนี้คือโรงครัวของวัดไทยสิริ ราชคฤห์ นี่ คนมาได้เป็นร้อยเลยชาวคนงานอินเดียมาแล้วมากินข้าวมานู่นมานี่ มาทำงานในวัดด้านหลังตรงนี้ก็เป็นโรงแรมใครอยากนอนโรงแรมก็ได้ แต่อยากให้พักวัดเพราะว่า มีสวน เนี่ยปลูกต้นไม้เยอะที่โรงแรมไม่มีบรรยากาศอย่างนี้นี่ไง โรงแรมไม่มีบรรยากาศอย่างนี้ นี่ที่นี่ มี ได้บรรยากาศอะไรทุกอย่างเสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่าโรงแรมแต่ว่าได้ความสุขความสะดวกอีกแบบดีกว่าในเรื่องของ ความปลาบปลื้มปิติยินดี นี่ ส่วนโรงแรมได้เรื่องความปลอดภัยความสะดวกบางคนชอบบรรยากาศโรงแรมก็โอเคโรงแรมอยู่ติดวัดนี่เองโรงแรม หันหน้าชนกับวัด <laughs> หันหลังชนกับวัดนี่ อันนี้คณะเรา ทานข้าวเช้าก่อนกำหนดเราจะรีบ ปีนเขาคิชกูฏขึ้นเขาคิชกูฏ นี่ ห้องน้ำห้องส้วมสะอาดมากใช้ได้เลย